ไปขวาสี่ครับ แล้วก็ปลูกต้นไม้ครับ
เย็นจัง
หุ่นยนต์นะครับ ใครที่เป็นผู้เล่นที่เป็นหุ่นยนต์ กำหนดทิศ หันหน้าไปทางทิศเดียว จะให้ไปหน้า ไปข้าง ไปหลัง นะครับ เพราะบางทีหุ่นยนต์เผลอพอบอกว่า ก็จะหันอย่างเงี้ยจะพอไปปุ๊บคำสั่งถอดถัดไปท่านจะผิดทันที
เก็บ เดินหน้าหนึ่งค่ะ เก็บ เดินหน้าหนึ่งค่ะ ขวาสองค่ะ
ตรงไหมคะ ตรงนะคะ game over
ออกนอกเส้นทางนะคะทิ้ง เดินหน้า3 ก้าวค่ะ
อ้าวอาจารย์ฟังนิดนึง เดินหน้าสาม
เก็บค่ะ
เก็บ
เดินหน้าหนึ่งค่ะ
เดินหน้าหนึ่ง
ขวาหนึ่งค่ะ
ขวาหนึ่ง
ทิ้งค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่ทันปลูกต้นไม้จริง
ขวาหนึ่ง
ถังแรก
เดินลงหนึ่งค่ะ
ถอยหลัง
เก็บค่ะ ขวาหนึ่งค่ะ ทิ้งค่ะ ขวาหนึ่งค่ะ ลงสามค่ะ
ถอยหลังสาม
ถอยหลังสาม เก็บค่ะ แล้วก็ซ้ายหนึ่งค่ะ เดินขึ้นหนึ่งค่ะ ทิ้งค่ะ เก็บถังขยะค่ะ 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 แล้วก็เดินขึ้นหนึ่ง
เหนื่อยจัง
แล้วก็จบค่ะ
ไม่ย้ายทางเลย
อ๋อนี่เราเพิ่งรู้กันว่ามีการพาถังขยะวิ่ง
หนึ่งครับ เลี้ยวขวาหนึ่งครับ แล้วก็เก็บครับ ขวาสองครับ แล้วก็ทิ้งครับ ไปหน้าหนึ่งครับ เก็บครับ ไปขวาสองครับ แล้วก็ทิ้งครับ ไป ซ้ายหนึ่งครับ ถอยหลังครับ เมื่อกี้ถอยหลังหนึ่งนะครับ แล้วก็เก็บครับ แล้วก็ไปหน้าสองครับ ไปซ้ายหนึ่งครับ แล้วก็ทิ้งครับ ไปหน้าหนึ่งครับ เก็บครับ ไปซ้ายสองครับ แล้วก็ทิ้งครับ ไปขวาสี่ครับ แล้วก็ปลูกต้นไม้ครับ
สามารถปลูกต้นไม้ได้สำเร็จนะคะ เดี๋ยวมานับคะแนนกันนะคะ ขยะทั่วไปถุงพลาสติกใช่ไหมคะ ใช่ 5 คะแนนค่ะ กระป๋องขยะรีไซเคิลถูกไหมคะ 5 คะแนนค่ะ เปลือกกล้วยขยะอินทรีย์ถูกไหมคะ 5 คะแนนค่ะ หลอดไฟขยะอันตรายถูกไหมคะ 5 คะแนนค่ะ และก็ปลูกต้นไม้อีก 10 คะแนนค่ะ
ฟ้านะครับ เดินหน้าหนึ่ง ขวาหนึ่ง เก็บ ขวาอีกสอง ทิ้ง เดินหน้าหนึ่ง เก็บ ขวาสอง ทิ้ง ซ้ายหนึ่ง เก็บ หน้าสอง ซ้ายสาม ทิ้ง หน้าหนึ่ง เอ้ยโทษโทษโทษ ถอยหนึ่ง ขวาหนึ่ง เก็บ ขวาหนึ่ง ทิ้ง ขวาสอง ขึ้นบนหนึ่ง ปลูกต้นไม้
เก่งจังเลย กลุ่มนี้เป็นกลุ่มแรกที่ปลูกต้นไม้สำเร็จนะคะ เก่งมากเก่งมากนะคะทีนี้มาดูโอ้โห ครบทุกถังเลยทีเดียวเชียว อันนี้อะไรคะ ขยะอันตรายถูกไหมคะ ถูกนะคะ 5 คะแนน ต่อมา อันนี้อะไรเอ่ย เปลือกกล้วยเป็นขยะอินทรีย์ถูกไหมคะ ถูก 5 คะแนน ต่อมากล่องนมเป็นขยะรีไซเคิลถูกไหมคะ 5 คะแนน ทีนี้ถุงพลาสติก เป็นขยะทั่วไปถูกไหมคะ
ถูก
ถูก และเป็นขยะที่เก็บมาจากทะเลเพราะฉะนั้นจะได้
ทะเล
10 คะแนนนะคะ
10 คะแนน
เดินหน้าหนึ่งค่ะ เก็บค่ะ เดินหน้าหนึ่งค่ะ ไปทางขวาสองค่ะ เก็บค่ะ ไปทางขวาหนึ่งค่ะ เดินหน้าหนึ่งค่ะ ทิ้งค่ะ ซ้ายหนึ่งค่ะ เก็บค่ะ ซ้ายสองค่ะ เก็บค่ะ เดินหน้าหนึ่งค่ะ ขวาหนึ่งค่ะ ทิ้งค่ะ แค่นี้ค่ะ
แค่นี้นะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวมานับคะแนนดูนะคะ ที่ทางนี้ก่อนเลย ขยะรีไซเคิลนะคะ ขวดน้ำกับกระป๋องถูกไหมคะ
ถูกไหมคะ
ถูกไหมคะ
ถูกนะ
ถูก
2ชิ้นได้10 คะแนน
10 คะแนน ต่อมาค่ะ กล่องนมกับ
โฟม
โฟม
นะคะ
ขยะทั่วไปถูกไหมคะ
โฟมอ่ะถูก แต่กล่องนมเป็น
เป็นขยะ
รีไซเคิล
รีไซเคิล
งั้นตัดคะแนน
5 แล้วก็ลบ 5
-5มีถังขยะว่าง2ถังค่ะ
ลบ 20 ค่ะ
ไม่ปลูกต้นไม้ไม่มี โอเค
ค่ะ